ชาบูเนื้อวากิวที่โคตรพรีเมียมในย่านอารี
ไม่เป็นไร
ที่นี่เขาให้เป็นเนื้อวากิวญี่ปุ่นทั้ง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า ในจานเดียวเลยค่ะ คุ้มมาก แอนเป็นคนชอบกินอาหารญี่ปุ่นมาก เป็นคอนเซ็ปต์การเดินทางของผีเสื้อมีทั้งหมด ห้า คอร์สนะคะ เริ่มที่ขนมชูบาฟุนอูนิกับอิคุระไข่ปลาแซลมอน I love I love I love ต่อด้วยซาซิมิปลาตามฤดูกาลกินกับวาซาบิสดไปเลยค่ะ สดทุกอย่างจริงๆ อันนี้เหมือนดักแด้ก่อนผีเสื้อฟักตัวไหมคะทุกคน เป็นแป้งเครปห่อเอ็นกาวะดองวาซาบิ top ด้วยทรัฟเฟิลชอบมากทุกคน แอนไม่ค่อยชอบกินชาเขียวเท่าไหร่ ปกติกินไม่ค่อยหมดแก้วเลยค่ะ แต่ว่าที่นี่ทำได้ดีมาก เติมไปหลายแก้วมาก รสอ่อนๆ ลื่นคอตัดรสชาติได้ดีมากเลยค่ะ อยากเอากลับบ้านเลยอะตามมาด้วยชาบูเลยค่ะ ที่นี่เขาใช้เนื้อวากิวญี่ปุ่นแบบพรีเมียม primary cut คัดส่วนที่ดีที่สุดของวากิวมาเลยค่ะ จะมีความนุ่มหอมหวานไม่มีเอ็น ดูหน้าคุณแฟนคงรู้ว่าฟินตายไปเลยค่ะ
ไม่เป็นไร
มากเลย
เขาให้หนึ่งจาน สามร้อย กรัม ตอนแรกคิดว่าจะไม่อิ่มค่ะ ที่ไหนได้อิ่มพุงแตก ในจานเขาก็จะให้ปลากระพงแดง ปลาอิชิไดหอยสัง กันเชียงปูแน่นๆ แล้วก็ขาปูหิมะหวานๆ มาให้ด้วยค่ะ น้ำซุปต้องโสม signature เท่านั้น สั่งกับสุกี้ยากิมาคนละหม้อค่ะ ผักฟองเต้าหู้ เส้นไข่ข้าว เติมฟรีไม่อั้นเลิศเลิศวุ้นเส้นญี่ปุ่นของเขาคืออร่อยมาก แอนชอบมากเลยอ่ะ เพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยค่ะ ปิด job ด้วยขนมหวานดอกไม้ ขนมโมจิวุ้นใสยอดบัวอ่อน และไอศครีมชาเขียวที่แฟนยืนยันแล้วว่ารสชาตินี้พรีเมียมมาก
เขาชอบมาก
ไม่ต้องกลัวไม่อิ่มค่ะ กลัวไม่หมดดีกว่า อิ่มพุงเต่งสุดๆค่ะ ราคาต่อหัว สองพันแปดร้อย บวกบวกแอนว่าเกินคุ้มค่ะ เขาเปิด ห้ารอบต่อวัน คือรอบ สิบเอ็ดโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่ง ห้าโมงเย็น หนึ่งทุ่ม แล้วก็ สามทุ่มค่ะ ทานได้รอบละ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ร้านเปิดทุกวันนะคะ ต้องจองล่วงหน้าก่อนมานะคะ ที่จอดรถเนี่ยเยอะมาก ร้านเด็ดย่านอารีอีกร้านนึง โชว์แบงคอกชาบูโอมากาเสะไปค่ะ
ถึงแล้วค่ะ โชชาบูจ้า